สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงรถไฟฟ้าเด็กนะครับ สำหรับคนที่มีลูกมีหลานนะครับ อยากจะหาอะไรให้เด็กเล่นนะครับ ก็รถไฟฟ้าเนี่ยของเด็กเนี่ยก็เป็น item ที่น่าสนใจนะครับ ราคาก็ อาจจะมีทั้ง ถูกทั้งกลางแล้วก็แพงนะครับ อันนี้ก็ซื้อแบบอย่างดีสุด ที่จริงอย่างแพงสุดก็ อันนี้ถ้าซื้อจาก Shopee นะครับ ก็ราคาก็ประมาณ 2,000 ปลายๆครับ 3,000 ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ มีรีโมท นี่เลยรีโมท เป็น item ที่พ่อแม่เนี่ยผู้ปกครองเนี่ยต้องถือไว้เลยนะครับ เพราะมันสามารถควบคุมทุกอย่างในรถได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหยุดฉุกเฉิน เบรก เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เดินหน้า ปรับ speed เล่นเพลงนะครับ ก็ปรับจากตรงนี้ได้เลยครับรีโมท นี่เดี๋ยวให้ดูตรงรีโมทเห็นไหมครับ นี่ก็คือเดินหน้ากับสวิงนะครับ อันนี้มันเป็นแบบ 5 มอเตอร์นะครับ มีเดินหน้าถอยหลัง มีซ้ายขวา มีหยุดปรับ speed เล่นเพลงเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ เยอะมาก นี้ดูที่ตัวรถนะครับ ก็จะมี USB ครับเสียบเพลงได้ ปรับโหมดเพลงนะครับ ปรับบลูทูธ แล้วก็ต่อบลูทูธกับมือถือก็ได้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นพวงมาลัยครับ อันนี้กดได้นะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ท เครื่องนะครับ แล้วก็ตัว เดินหน้ากับตัวโยกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเดินหน้าถอยหลัง ตรงกลางก็เป็น stop นะครับ เราเปิดเครื่องดูครับ กด นะ อันนี้จะเป็นโหมด run นะครับ ก็คือเดินหน้า ถ้าเป็นสวิงตรงนี้ครับ มันก็จะโยก เห็นไหมครับ ก็จะโยก ให้เด็กโยกได้ นะครับ เพราะโหมด run เนี่ยมันก็จะเดินหน้านะครับ แต่ถ้าเราอยู่ที่ stop เนี่ยมันจะเหยียบ เนี่ยเหยียบ มันไม่ไป เห็นไหมครับ ไม่ไป แต่ถ้ากด forward ก็คือเดินหน้า ถ้าเหยียบก็จะดังตีดก่อนนะครับ ก็เดินหน้า เห็นไหมครับ เราก็จะเดินหน้าได้นะครับ ในรีโมทเนี่ยก็จะเดินหน้าได้เหมือนกันนะครับ ถ้ากดเดินหน้า เห็นไหมครับ ก็เดินหน้าได้เหมือนกัน เหมือนก็ถอยหลังเหมือนกันครับ กดที่ ถอยหลัง ปุ๊บ ก็เหยียบปุ๊บ มันก็จะถอยหลัง นี่ครับ แล้วก็จะถอยหลังได้ เหมือนกันครับที่รีโมท กดถอยหลังก็จะถอยหลัง โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะขับไปครับ ขับไปขับไป ตรงรีโมทเนี่ยก็สามารถปรับ speed ได้ เห็นไหมครับ นี่คือ speed ตัวรีโมทไกลเหมือนกันครับ น่าจะประมาณสัก15 เมตรได้มั้งไกล สมมติว่าขับไปครับ เด็กขับไปเดินหน้าไป แล้วมันถึงจุดที่อันตรายใช่ไหมครับ เราก็กดปุ่ม stop ปุ๊บ มันก็หยุดให้เลยทันทีนะครับ กดหยุดปุ๊บมันหยุดเลยแบบหยุดกึกเลย แล้วไฟตรง speed จะกระพริบแบบนี้ครับ ตัวเนี้ย รถจะขับไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เดินหน้าไม่ได้ ขับไม่ได้เลย ต้องกดปุ่ม stop อีกครั้งหนึ่ง นะครับ มันถึงจะขับได้เห็นไหมครับ ถอยหลังสมมติว่าปุ่มถอยหลัง โอเคครับนี่ก็กดเล่นเพลงได้นะครับ นี่ก็เป็นแปรนะเป็นแต่ตัวนี้ก็เป็นซอง เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็กดได้นะครับ กดได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดบลูทูธนะครับ กดอย่างนี้
Music mode.
เห็นไหมอันนี้เป็น music mode ก็คือเล่นที่พวงมาลัยหรือว่าตรง จอยนะครับถ้ากดอีกครั้งหนึ่ง มันก็เป็นโหมดบลูทูธนะครับ ก็ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อที่ Shopee ได้นะครับก็เวลาชาร์จแบตนะครับก็กดชาร์จตรงนี้ นี่ชาร์จตรงนี้ครับ ชาร์จแบตตรงนี้ไฟบ้านนะครับชาร์จไม่นานนะครับแป๊บเดียวแล้วก็ ตัวแบตเองอยู่ได้นานมากๆครับเล่นแบบคุ้มค่ามากนะครับ คือเคยซื้อมาตั้งหลายตัวแหละตัวนี้ทนสุดถึกสุด นะครับ